ชีเสิร์ฟส่วนกลางใหญ่มาก ชีสับความสวยแบบละเอียด และชีพร้อมจ้วงใจน้องๆนักศึกษาและวัยทำงาน
กับมหึมาคอนโดตากอากาศติดม.บูรพาที่พร้อมมาเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของคนบางแสน
และที่นี่คือ KAVE COCO บางแสนครับ ต่อยอดความสำเร็จจาก Kave Universe และนี่คือ campus คอนโดโครงการที่ 2 ของ Asset White บนทำเลติดม.บูรพา ที่ชีพร้อมเสิร์ฟส่วนกลางสุดอลังการให้คุณมากกว่าใครกว่า 50 โซนกิจกรรม
มาแบบใหญ่อลังจนโลกต้องอิจฉา ให้มา2สระ3โซนส่วนกลาง ปังมหึมาไม่ไหว เริ่มกันที่ด้านหน้าตรงนี้กับ The Wetland เสมือนเรายกหาดส่วนตัวมาไว้ที่ใจกลางโครงการ กับสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ความยาวกว่า 45 เมตร จุ่มตัวลงไปก็เหมือนลอยละล่องอยู่กลางทะเล พร้อมให้ฮาเฮกับโซนที่ต่อเนื่องเชื่อมกันกับ party pool ให้สนุกสุดมัน จากุซี่ก็มี pool bar ก็มา สอบเสร็จต้องได้มาฉลองกันตรงนี้แน่นอน
และไปอีกฟากกันนู้นเราก็จะเจอ The Island เกาะส่วนตัวที่ชวนเพื่อนมาเตะคลื่น feel beach club รับความชุ่มฉ่ำได้ทุกวัน มี pool terrace กับ Hidden Daybed และมี Coco Cabana เป็นมุมบาร์ลับส่วนตัวด้วยนะครับ พร้อมเกาะสวรรค์ที่สวยงามยิ่งกว่าฝันจริง ๆ และรอบสระรอบเกาะนี้ก็ยังมีที่นั่งที่นอนอาบแดดมากมาย และจุดเช็คอินหลายมุมด้วยนะกรี๊ดออกมาครับกรี๊ดออกมา
อยู่ที่นี่หุ่นเราจะต้องเสียกันอย่างแน่นอน มาอวดหุ่น fit and firm กันที่ริมสระริมหาดกันได้ทุกวัน นู้นค่ะนู้นมาขึ้นมายิมยักษ์ใหญ่ รอเราอยู่ตรงนู้น ที่ชั้น 3 อาคาร C จะ cardio จะ weight จะต่อยมวยปั่นจักรยาน หรือร้องเล่นเต้นโยคะก็มีให้ครบ พร้อมให้เดินออกมารับลมชมวิวฟิน ๆ ได้ที่ Coco Bar หรือ Sky Terrace ก็ได้ค่ะ
และนอกจากที่นี่นะครับจะมีความชุ่มฉ่ำจากกิจกรรมทางน้ำจัดเต็มแล้วนะ ความสดชื่นร่มรื่นจากเงาไม้ที่นี่ก็จัดให้แน่นไม่แพ้กัน ที่ชั้น G ครับ รอบสระนี้จะมี Hidden Forest สวนป่าในมุมสงบ มี Forest Court สวนสวยและระดับ มี The Trail สำหรับจ็อกกิ้งกลางบรรยากาศสวนสวย พร้อม The Middle Terrace ระเบียงพักใจที่โอบล้อมด้วยสระด้วยสวนงามๆด้วยนะ
และแน่นอนนอกจากโซน outdoor แล้ว โซน indoor ในทุกตึกก็จะเต็มเล่นใหญ่ไม่มีใครยอมน้อยหน้ากัน เริ่มที่ตึก A เอาใจชาวโซเชียล จะทำงานไลฟ์สดพอดแคสต์ก็มีให้ครบ photo studio ก็มา จะมุมนั่งเมาส์ social lounge board game ก็จัดมาให้ครบหมดเลยค่ะ
หยุด dance ก่อน เพราะตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น 2 ของอาคาร B นะครับ สอบเสร็จอ่านหนังสือทำงานเครียดๆเนี่ยต้องมาผ่อนคลายที่นี่เลย มาร้องเล่นดูหนังเต้นให้ยับกับ Relax Zone เริ่มที่ห้องคาราโอเกะ room เลยครับ มาร้องเพลงกันให้เพลินไปเลยนะ และยังมีห้อง theater room สุดพิเศษของเราด้วย เป็นห้องดูหนังแบบ daybed ดูหนังแล้วอย่าเผลอเคลิ้มหลับไปล่ะ
และที่ชั้น 3 ตึก B สามารถเชื่อมผ่าน The Upper Terrace ไปยังชั้น 3 ตึก C ซึ่งเป็นฟิตเนสได้ และพอลงมาที่ชั้น 2 ของตึก C เราจะเจอกับห้องซ้อมดนตรี Music Studio เจอห้อง e-sport และห้องเกมที่มีทั้งเครื่องและอุปกรณ์ให้เลือกเล่นมากมาย และส่วนเชื่อมไปยังสระก็ยังมี Party Room เป็น Pool Pavilion ซึ่งคือที่สุดของที่สุด พร้อมให้เราปาร์ตี้กันตรงนี้ได้เลยค่ะ
ปิดท้ายเอาใจสายเด็กเนิร์ดครับกับตึกดีนี้มีความสงบรอคุณอยู่กับพื้นที่ Co-working Space ขนาดใหญ่เพดานสูงโปร่ง เปิดความคิดให้โล่ง เป็นโซนแห่งการระดมสมอง ถ้าอยากได้ห้องส่วนตัวไว้ประชุมสุมหัวแบบลับๆนะครับก็ทำได้ตรงนี้เลยนะ หรือทำงานหนักๆเหนื่อยๆมานั่งที่ nap zone ไว้งีบ reboot สมองก็มีที่รองรับนะครับ
KAVE COCO บางแสนมาในรูปแบบอาคารพักอาศัยสูง 8 ชั้น 4 อาคาร มีจำนวน 974 ยูนิต ตั้งอยู่บนถนนบางแสนสาย 4 ใต้บนที่ดินขนาดประมาณ 8 ไร่ อยู่ติดมหาวิทยาลัยบูรพา ใกล้หาดบางแสน หาดวอนนภาเพียง 5 นาที เชื่อมถนนสุขุมวิทเดินทางไปยังพัทยา นิคมอุตสาหกรรม อมตะซิตี้หรือจะเข้าสู่กรุงเทพก็ง่าย รายล้อมด้วยสถานศึกษา แหล่งอาหาร แหล่งไลฟ์สไตล์ และสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยค่ะ ห้องตัวอย่างแรกเป็นห้องแบบ one bedroom exclusive ขนาดประมาณ 26 ตารางเมตร layout ดี แบ่งแยกเป็นสัดส่วนได้อย่างลงตัว จะซื้ออยู่เอง หรือซื้อเพื่อไว้ลงทุนปล่อยเช่าก็คุ้มค่ามากเวอร์
จุดเด่นของห้องนี้นะครับคือเราจะได้ครัวปิดติดระเบียงทำอาหารได้อย่างจริงจัง ชุดเคาน์เตอร์ครัว ตู้ลอย hob hood sink โครงการมีมาให้ครบเลยนะครับ แถมใต้ชั้นเคาน์เตอร์ครัวนี้ก็มีลิ้นชักเก็บของ พร้อมกับลิ้นชักที่เป็นส่วนต่อขยายในการทำอาหารเพิ่มเติมให้ด้วย และถ้าเราทำอาหารหนักๆมากนะครับเราก็สามารถเปิดประตูบานกระจก ระบายอากาศออกไปทางระเบียงได้อีกด้วย
ห้องนอนได้ประตูบานเปิดปิด ได้ความมิดชิดสนิทเป็นส่วนตัว ฐานเตียง 5 ฟุต built-in ตู้เสื้อผ้าบานใหญ่ๆ หน้าบานกระจกใส feel closet โครงการก็เตรียมมาให้ แถมได้ช่องแสงใหญ่เบ้อเร่อรับแสงธรรมชาติและวิวงามๆ ได้เต็มที่เลยค่ะ
ห้องน้ำนะครับมาแบบ Double Access เข้าออกได้ 2 ทาง สะดวกสบายในการใช้งานนะ สุขภัณฑ์อ่างล้างหน้ากระจกสองหน้า ฝักบัวอาบน้ำมาพร้อมกับฉากกระจกบานกั้นอาบน้ำแยกส่วนเปียกส่วนแห้งโครงการก็เตรียมมาให้ครบแบบนี้เลยครับ
Living กว้างขวางอยู่สบายลงตัวทุกอณู ได้โซฟามาตรฐาน ตู้เก็บรองเท้าหน้าบานกระจกเงา เอาไว้เช็คความเรียบร้อยของตัวเองก่อนออกจากห้อง ได้ตู้วางทีวี โต๊ะรับประทานอาหารแบบมาตรฐานโครงการก็เตรียมมาให้ครบหมดเลย คุณนาย recommend เลยค่ะ ว่าใครที่ต้องการซื้อไว้เพื่อลงทุนปล่อยเช่า ต้องห้องนี้เท่านั้นคุ้มค่าต่อการลงทุนแน่นอน สำหรับใครที่ต้องการซื้อห้องไว้เพื่ออยู่อาศัยเองเป็น one bed ขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อย คุณนายขอแนะนำห้อง one bedroom extra ขนาดประมาณ 28.5 ตารางเมตรค่ะ ได้ครัวปิดติดระเบียงเช่นเคยทำอาหารมีกลิ่นแค่ไหนก็ไม่ต้องกลัว ห้องนี้อยู่ได้จริง อยู่ได้ยาว
ห้องนอนแบ่งกั้นจากโซน living ด้วยประตูกระจกบานเลื่อนสลับขนาดใหญ่ ได้ความเป็นส่วนตัว แต่ก็ยังได้ความโปร่งโล่งอยู่สบาย ฐานเตียงตู้เสื้อผ้ามีให้ครบ พื้นที่ตรงนี้กว้างขวางเลยนะครับ จะยืนแต่งตัว จะวางโต๊ะเครื่องแป้งเพิ่มก็ได้ แถมด้านนี้ยังมีโซนอเนกประสงค์อีกโซนด้านหน้าห้องน้ำครับ จะเป็นตู้เก็บของทำเป็นมุมแต่งตัวตรงนี้ก็ลงตัวนะ ส่วนใกล้กันนี้ครับก็ยังมีห้องน้ำที่ให้ฟังก์ชันมาครบครันเช่นเคย
Living OR อยู่เป็นคู่ partner ก็ feel good มากจริง ๆ ค่ะ มีมุมทำงาน มุมพักผ่อน หรือจะประยุกต์เป็นมุมรับประทานอาหารก็จัดสรรพื้นที่ได้ตามใจ ห้องนี้คุณนายขอ recommend ว่าผู้ปกครองที่ต้องการซื้อให้บุตรหลานอยู่สบาย หรือคนไปทำงานอยู่เป็นที่พักกายพักใจ ใจกลางบางแสนแห่งนี้ คุณนาย confirm เลยค่ะ ว่าคุณจะต้อง happy อย่างแน่นอน และถ้าใครอยากได้ห้องใหญ่อารมณ์บ้านตากอากาศก็ต้องห้องนี้เลยค่ะ กับ One Bedroom Plus ขนาดประมาณ 34.5 ตารางเมตร เหมาะกับคนกรุงเทพที่มองหาบ้านพักตากอากาศหลังที่ 2 ใจกลางบางแสน เดินทางสะดวกใกล้ทะเล แถมมีส่วนกลางสุดบรรเจิดแบบตะโกน ก็ต้องห้องนี้เลย
นอกจากห้องนอนหลักแล้วนะครับ ห้องนี้ยังมีห้องอเนกประสงค์ที่สามารถประยุกต์เป็นห้องทำงาน ห้องซ้อมดนตรี ห้องเก็บคอลเลกชันส่วนตัว หรือทำเป็นห้องนอนที่ 2 ก็ได้ หรือใครนะที่มีเสื้อผ้าข้าวของเยอะๆ สามารถเนรมิตห้องนี้เป็น closet ส่วนตัวได้เลย เพราะเขามีประตูเชื่อมจากห้องนอนหลักเข้ามาได้ด้วย แถมยังได้ครัวปิดทำอาหารได้อย่างจริงจัง และได้ living กว้างขวางเหมือนเป็นบ้านหลังหนึ่งเลยทีเดียว พร้อมให้คุณใช้ชีวิตแบบครอบครัว เป็นบ้านตากอากาศได้อย่างฉ่ำปอดแน่นอนครับ KAVE COCO บางแสน ที่นี่คือ campus คอนโดตากอากาศแห่งใหม่ สร้างเสร็จพร้อมอยู่ติดม.บูรพาพร้อมมาเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ใกล้หาดบางแสน รายล้อมด้วยคาเฟ่แหล่ง hangout ทั้งยังมาแบบจัดเต็มสุดในย่าน ให้ส่วนกลางมากถึง 50 กิจกรรม พร้อมสระว่ายน้ำขนาดใหญ่สไตล์ beach club เหมือนมีหาดส่วนตัวเลยครับ
จะซื้ออยู่เองก็ได้ใช้ส่วนกลางฉ่ำๆโดนใจคนทุก gen หรือมีเงินเย็นๆ นี่คือการลงทุนที่คุ้มค่า นี่คือการลงทุนที่คุ้มค่ากับคอนโดทำเลที่ไม่มีขาดผู้เช่า ติดสถานศึกษาใกล้นิคมใหญ่ demand แน่นๆ รับค่าเช่าสูงสุดถึง 17,000 บาทต่อเดือน ยิวเฉลี่ยสูงถึง 6%ต่อปี พร้อมบริการดูแลครบจบเรื่องปล่อยเช่า ทั้งเด็กม.บูรพาคนทำงานมารอเช่าเพียบแน่นอนค่ะ
ทำเลนี้นะครับรายล้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ทั้งห้างแหลมทองบางแสน ตลาดซอยซีไซต์ตลาดวังมุก ตลาดปักอิน โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบูรพา โรงพยาบาลสมิติเวชชลบุรี โรงเรียนสาธิตม.บูรพา รวมถึงมีคาเฟ่และร้านอาหารชื่อดังมากมาย
ผู้ปกครองที่ซื้อให้บุตรหลานอยู่ก็อุ่นใจหายห่วง เพราะที่นี่มาพร้อมกับระบบรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง ตั้งแต่หน้าโครงการจนถึงประตูหน้าห้อง และเมื่อน้องๆเรียนจบอาจทำงานต่อในโซนนี้ ก็ยังสามารถพักอาศัยได้ยาวๆ หรือจะปล่อยเช่าหลังเรียนจบก็ทำได้ทันที เหมาะกับการลงทุนในระยะยาวมากเวอร์จริง ๆ ค่ะ
หรือคนกรุงเทพที่มาบางแสนบ่อย เพราะตรงนี้นะครับเหมือนเป็นทะเลใกล้เมืองกำลังมองหาคอนโดใหม่ใกล้แหล่งไลฟ์สไตล์และชายหาดบางแสน เป็นเหมือนบ้านพักตากอากาศพร้อมบรรยากาศดีๆ แถมอนาคตยังปล่อยเช่าได้ด้วยเพราะทำเลนี้ติดม.บูรพา มีส่วนกลางใหญ่ฟินกว่าใคร ที่นี่บอกเลยว่าต้องตอบโจทย์โดนใจคุณแน่นอนครับ
วันนี้โครงการเปิดให้เข้าเยี่ยมชมส่วนกลางจริง ห้องจริงตึกจริงกันแล้ว ไว้มีโอกาสเข้ามาเยี่ยมชมกันนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ <laughs>